แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วชุดที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือก ไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างกันบ้างนะครับโดยรวมมันก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่อยากให้ดวงของด้านดีมากพอตัวนะครับ อย่างแรกคุณต้องปล่อยวางเรื่องความรักให้เป็น แล้วก็อย่าอารมณ์แรงแล้วก็อย่าผิดศีลก็มีนะครับแล้วดวงของด้านจะได้ปังพอตัวเหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองมานะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่อยากให้ดวงคุณเกือบทุกด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องเป็นคน สันโดษหน่อย แล้วอย่ายึดติดกับ ชีวิตคุณจนมากเกินไป และบริหารภาพลักษณ์และเสน่ห์ให้ดีหน่อยแล้วคุณดวงคุณคุณกดบ้านจะปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ ชุดที่ สามนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังมากๆอยู่พอสมควรนะครับขอเพียงแค่คุณ มีคุณธรรมหน่อยกระตือรือร้นนิดนึงบริหารภาพลักษณ์ให้เสียภาพลักษณ์เสน่ห์ให้ดีหน่อยแล้วคุณลุงควรจะปังสุดยอดพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าอย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันกันกดกดเปของขวัญที่นะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน และถ้าใครนะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะได้นะครับ ไพ่พรหมญาณนะครับพร้อมหนังสือคู่มือครบเซตนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อมาที่ในตะกร้านี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับด้วยรักครับผมอาจารย์เอ็มหมอดูขงเบ้ง LGBTQ สวัสดีครับ